ภายในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งที่เงียบสงบและเต็มไปด้วยวิถีชีวิตเรียบง่ายของผู้คนมีบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ติดกับวัดเก่าแก่ ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านบ้านนั้นเป็นบ้านของภรรยาคนหนึ่งชื่อว่ามินตรา หญิงสาวที่มีชีวิตแต่งงานเหมือนความฝันมีสามีชื่ออาทิตย์ ซึ่งเป็นชายหนุ่มรูปงามมีหน้าที่การงานมั่นคง เป็นที่เคารพของผู้คนรอบข้างมินตรารู้สึกว่าชีวิตแต่งงานของเธอสมบูรณ์แบบจนกระทั่งวันหนึ่งสิ่งที่เธอไม่เคยคาดคิดก็เริ่มปรากฏขึ้น เรื่องราวเริ่มจากความเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ในพฤติกรรมของอาทิตย์เขากลับบ้านช้าบ่อยครั้ง และเริ่มมีความลับหลายอย่างที่มินตราสังเกตได้แต่ทุกครั้งที่เธอถามเขาก็ยิ้มและตอบเพียงว่าเหนื่อยจากงานมินตรารู้สึกใจไม่ค่อยสบาย แต่ก็ยังเชื่อใจสามีของเธออยู่ แต่แล้ววันหนึ่งมินตราได้พบจดหมายลับในกระเป๋าของอาทิตย์จดหมายฉบับนั้นเต็มไปด้วยถ้อยคำหวานหยดแต่กลับมาจากแม่ชีอารีผู้ที่ดูเหมือนจะเงียบสงบ และบริสุทธิ์ในสายตาของชาวบ้านมินตราอ่านไปด้วยหัวใจที่เต้นแรงความสงสัยกลายเป็นความช็อกเมื่อพบว่าจดหมายเหล่านั้นมีเนื้อหาของความรักต้องห้ามและยังบ่งบอกถึงการนัดพบลับๆของทั้งสอง มินตราแทบล้มทั้งยืนความรู้สึกของการทรยศเข้าครอบงำเธอไม่เข้าใจว่าชายที่เธอรักมาตลอดทำไมถึงกลายเป็นคนอื่นที่ไม่เคยคิดว่าจะเป็นศัตรูของความสุขของเธอได้ มินตรารู้ว่าการเปิดเผยความจริงนี้ต่อชาวบ้านอาจทำให้ชื่อเสียงของทั้งสามคนพังทลายรวมถึงความศรัทธาที่ชาวบ้านมีต่อแม่ชีอารี ในขณะเดียวกันอาทิตย์เองก็เริ่มสับสนเขาไม่เคยตั้งใจจะทำร้ายมินตราแต่ความสัมพันธ์ลับที่เกิดขึ้นกลับกลายเป็นสิ่งที่ทำลายความสงบของหัวใจเขาเองทุกครั้งที่เขาพยายามคิดถึงเหตุผลเขาก็กลับพบว่าความรู้สึกผิดและความรักผสมปนเปกันจนไม่สามารถแยกออกได้ มินตราเริ่มสังเกตการกระทำของแม่ชีอารีแม่ชีผู้นี้มักอยู่ใกล้ชิดอาทิตย์ในงานต่างๆของวัดและบางครั้งก็มีสายตาที่อบอุ่นเกินกว่าความเป็นแม่ชีทั่วไปมินตราไม่เพียงแต่รู้สึกถูกทรยศจากสามีแต่ยังถูกทำร้ายจิตใจโดยผู้ที่เธอเคารพนับตั้งแต่วันนั้นชีวิตของมินตราก็เต็มไปด้วยความกังวลและสงสัย เธอพยายามหาทางแก้ไขปัญหาโดยไม่ทำให้ใครต้องเสียหน้ามินตราเริ่มสืบเรื่องราวด้วยตัวเองค้นหาความจริงในทุกๆการกระทำของอาทิตย์และแม่ชีอารีและพบหลักฐานที่ชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆความรักที่ซ่อนเร้นความลับที่ปิดบังและแผนการลับหลายอย่างทำให้มินตรารู้สึกว่าชีวิตของเธอและครอบครัวกำลังจะล่มสลาย ทุกคืนมินตราไม่อาจหลับตาได้เธอคิดถึงอดีตความทรงจำดีๆที่เคยมีร่วมกับอาทิตย์แต่ความจริงที่เธอพบกลับเป็นบาดแผลลึกในใจมินตรารู้ว่าการปล่อยให้ความรักนี้ดำเนินต่อไปอาจทำให้เธอเจ็บปวดมากกว่าเดิม แต่การเผชิญหน้ากับความจริงก็ไม่ใช่เรื่องง่ายหนึ่งวันมินตราตัดสินใจเผชิญหน้ากับอาทิตย์ตรงๆเธอถามถึงความสัมพันธ์ลับของเขาอาทิตย์นิ่งเงียบไปชั่วขณะก่อนที่จะสารภาพความจริงทั้งหมดความรู้สึกผิดและความรักที่เขามีต่อแม่ชีอารีทำให้เขาไม่สามารถตัดสินใจได้ถูกต้องความลับทั้งหมดถูกเปิดเผยต่อมินตรามันเหมือนสายฟ้าที่สาดลงมากลางใจของเธอ มินตรารู้ว่าเธอต้องเลือกระหว่างการให้อภัยหรือการจากลาแต่ความรู้สึกทรยศและเจ็บปวดทำให้เธอไม่สามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ชีวิตของเธอและครอบครัวเริ่มเปลี่ยนไปอย่างถาวรทุกสิ่งที่เคยมั่นคงเริ่มสั่นคลอนความลับและความรักต้องห้ามทำให้ความสัมพันธ์ของทุกคนสับสนวุ่นวายและชาวบ้านเริ่มจับสังเกตถึงความเปลี่ยนแปลงบางอย่าง มินตราเริ่มหันมามองตัวเองมองความสุขที่แท้จริงและเริ่มคิดถึงการใช้ชีวิตด้วยตัวเองโดยไม่ต้องพึ่งพาคนที่ทรยศเธอค้นพบความเข้มแข็งในใจของเธอเองแม้จะเจ็บปวดแต่ความอดทนและการรักษาตัวเองคือสิ่งที่ทำให้เธอยืนหยัดได้ ชีวิตในหมู่บ้านนั้นไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแต่บทเรียนที่มินตราได้รับทำให้เธอเติบโตขึ้นเธอรู้ว่าความลับอาจทำให้ครอบครัวล่มสลายแต่ความเข้มแข็งและการตัดสินใจของตัวเองสามารถสร้างชีวิตใหม่ได้แม้ทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนแต่หัวใจของมินตราเริ่มเรียนรู้ที่จะรักษาตัวเองและก้าวต่อไปมินตรายังคงนั่งเงียบอยู่ในห้องนอนมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นวัดเก่าแก่ที่แม่ชีอารีใช้เวลาอยู่บ่อยๆหัวใจเธอยังเต็มไปด้วยความสับสนระหว่างความรักความเจ็บปวดและความทรยศเธอจำได้ว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาอาทิตย์มักทำให้เธอหัวเราะมีความสุขและให้ความอบอุ่นเหมือนโลกนี้ไม่มีปัญหาอะไรแต่ความจริงที่เพิ่งค้นพบกลับทำลายภาพฝันนั้นไปหมดวันรุ่งขึ้นมินตราตัดสินใจไปที่วัดโดยไม่บอกใครเธอต้องการพบแม่ชีอารีด้วยตัวเองเพื่อเข้าใจว่าเหตุใดคนที่น่าเคารพอย่างแม่ชีจึงมีส่วนในความทรยศของสามีเธอระหว่างทางหัวใจของเธอสับสนและเต็มไปด้วยความกลัวแต่เธอก็รู้ว่าการเผชิญหน้าคือหนทางเดียวที่จะหาคำตอบเมื่อมาถึงวัดแม่ชีอารีกำลังนั่งอยู่ใต้ต้นโพมองเห็นมินตรามาเธอยิ้มอย่างสงบแต่มินตรากลับเห็นรอยยิ้มนั้นเต็มไปด้วยความลึกลับและความลับที่ไม่อาจเดาได้แม่ชีอารีทำไมถึงทำแบบนี้มินตราถามด้วยเสียงสั่นแม่ชีอารีเงียบไปสักพักก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนแต่หนักแน่นว่าความรักบางครั้งไม่เลือกเวลาไม่เลือกคนมินตราสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้เริ่มจากความตั้งใจร้ายแต่บางครั้งหัวใจคนเราก็สับสนมินตรารู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกแทงกลางใจเธอไม่เข้าใจว่าความสงบและความบริสุทธิ์ของแม่ชีผู้นี้กลับซ่อนความลับอันตรายไว้ได้อย่างไรแต่ในใจลึกๆเธอก็เริ่มคิดว่าการโกรธเพียงอย่างเดียวอาจไม่ช่วยให้ชีวิตของเธอเดินต่อไปได้หลังจากวันนั้นมินตราเริ่มสังเกตตัวเองและอาทิตย์อย่างละเอียดทุกการกระทำทุกคำพูดมีความหมายและเป็นเบาะแสสำหรับเธอแม้จะเจ็บปวดเธอก็ต้องยอมรับความจริงว่าสามีของเธอมีความรู้สึกอื่นอยู่แล้วแต่สิ่งที่สำคัญคือเธอจะทำอย่างไรกับชีวิตตัวเองต่อไปมินตราเริ่มเขียนบันทึกความรู้สึกของตัวเองทุกวันจดทุกความคิดเจ็บปวดความโกรธความเศร้าและความหวังเล็กๆที่เธอยังมีเธอพบว่าการได้ระบายออกมาทำให้หัวใจสงบขึ้นแม้ไม่อาจลืมแต่เธอสามารถยืนอยู่ด้วยตัวเองได้อาทิตย์เองเริ่มสังเกตว่ามินตราเปลี่ยนไปเขารู้สึกผิดและบางครั้งก็พยายามเข้าใกล้แต่มินตราก็ชัดเจนว่าเธอไม่สามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ทุกครั้งที่อาทิตย์พยายามอธิบายเธอเพียงแค่ฟังแต่ไม่ยอมให้ใจกลับไปเหมือนเดิมชาวบ้านเริ่มสังเกตความเปลี่ยนแปลงในบ้านของมินตราและอาทิตย์แต่ไม่มีใครกล้าถามอย่างตรงๆมินตราเรียนรู้ที่จะยิ้มให้โลกภายนอกแม้ภายในหัวใจยังเต็มไปด้วยรอยแผลแต่เธอก็เริ่มเข้าใจว่าชีวิตต้องดำเนินต่อไปไม่ว่าความลับและความทรยศจะทำลายอะไรไปบ้าง ในเวลาต่อมามินตราเริ่มหันมาสนใจชีวิตของตัวเองมากขึ้น เธอเรียนรู้ที่จะทำงานที่ตัวเองรักดูแลตัวเองและสร้างความสุขจากสิ่งเล็กๆรอบตัวเธอพบว่าการปล่อยวางบางอย่างและยอมรับความจริงเป็นสิ่งที่ทำให้หัวใจเข้มแข็งขึ้นแม้จะต้องเจ็บปวดแต่ชีวิตก็ยังคงมีแสงสว่างอยู่บ้างในความมืดหลังจากวันที่มินตราเผชิญหน้ากับแม่ชีอารีชีวิตของเธอก็ไม่เคยเหมือนเดิมอีกต่อไปทุกวันเต็มไปด้วยความระแวงและความสงสัยเธอเริ่มสังเกตอาทิตย์อย่างละเอียดไม่ใช่เพียงการกระทำแต่รวมถึงท่าทีสีหน้าน้ำเสียงทุกอย่างกลายเป็นสัญญาณที่เธอต้องตีความอาทิตย์เองก็รู้สึกว่ามินตราเปลี่ยนไปเขาไม่สามารถทำให้เธอเหมือนเดิมได้ความรู้สึกผิดเริ่มกัดกินหัวใจเขาทุกคืนก่อนนอนเขานั่งอยู่บนระเบียงมองดวงดาวและคิดถึงความผิดพลาดของตัวเองความรักที่เขามีต่อแม่ชีอารีกลายเป็นสิ่งที่ทำให้หัวใจเขาปวดร้าวมากขึ้นเรื่อยๆแม่ชีอารียังคงอยู่ในวัดเธอรู้ว่ามินตรากำลังจับสังเกตทุกอย่างแต่เธอก็ไม่สามารถเลิกรักอาทิตย์ได้ง่ายๆความรักนี้เป็นความรักต้องห้ามแต่ในใจของเธอก็เต็มไปด้วยความสับสนเธออยากทำให้ทุกอย่างถูกต้องแต่หัวใจกลับสั่งให้ทำสิ่งที่ผิดศีลธรรมมินตราเริ่มหันมาพึ่งพาเพื่อนสนิทและญาติพี่น้องเธอเล่าเพียงบางส่วนของความเจ็บปวดแต่ไม่เปิดเผยทั้งหมดเพราะเธอไม่อยากทำให้ครอบครัวและชื่อเสียงของแม่ชีอารีพังทลายเธอเรียนรู้ที่จะปกป้องตัวเองแต่ก็ไม่เสียศีลธรรมไปพร้อมกันวันหนึ่งมินตราได้รับจดหมายลึกลับจดหมายไม่ได้ลงชื่อแต่เนื้อหาบอกใบ้ถึงการพบกันลับๆของอาทิตย์และแม่ชีอารีมินตราอ่านแล้วรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุนหัวใจเธอสับสนเธอต้องเลือกว่าจะเผชิญหน้ากับความจริงทันทีหรือเก็บความลับนี้ไว้ในใจต่อไป มินตราตัดสินใจไปพบอาทิตย์ตรงๆเธอถามว่าเรื่องในจดหมายเป็นเรื่องจริงหรือไม่อาทิตย์หลับตาเงียบไปชั่วขณะก่อนจะยอมรับทุกอย่างด้วยน้ำตาการสารภาพของเขาทำให้มินตราเจ็บปวดสุดขีดแต่เธอรู้ว่าการซ่อนความจริงไม่ได้ช่วยให้หัวใจสงบหลังการสารภาพมินตราใช้เวลาหลายสัปดาห์คิดทบทวนชีวิตเธอเริ่มเขียนบันทึกทุกความรู้สึกตั้งแต่ความเจ็บปวดความโกรธความผิดหวังไปจนถึงความหวังเล็กๆที่ยังมีอยู่เธอพบว่าการเขียนช่วยให้หัวใจเธอสงบลงและเริ่มมองเห็นหนทางในการก้าวต่อไป อาทิตย์พยายามติดต่อแม่ชีอารีเพื่อตัดความสัมพันธ์แต่แม่ชีไม่สามารถทำใจตัดใจได้ง่ายความสัมพันธ์ต้องห้ามนี้กลับกลายเป็นเงื่อนไขที่ทำให้ทุกคนทรมานมินตราเห็นทุกอย่างด้วยสายตาของเธอเองทำให้เธอรู้ว่าแม้จะเจ็บปวดแต่ความจริงคือสิ่งเดียวที่จะช่วยให้ชีวิตเดินต่อไป มินตราเริ่มสร้างชีวิตของตัวเองใหม่เธอทำงานที่รักเรียนรู้ที่จะสนใจตัวเองและปล่อยใจจากความทุกข์ที่อาทิตย์และแม่ชีอารีสร้างไว้เธอเริ่มเห็นความสุขเล็กๆรอบตัวการได้ยิ้มการได้หัวเราะและการได้ใช้ชีวิตอย่างเป็นอิสระกลายเป็นพลังให้เธอยืนหยัดได้อาทิตย์เองก็เริ่มเรียนรู้บทเรียนสำคัญความรักที่เขามีต่อแม่ชีอารีไม่สามารถทำลายผลลัพธ์ของความผิดพลาดได้เขาเริ่มพยายามปรับตัวแม้จะเสียใจแต่ก็เริ่มยอมรับผลของการกระทำของตนแม้ว่าชีวิตของทุกคนจะเต็มไปด้วยบาดแผลแต่เวลาที่ผ่านไปช่วยเยียวยาแม้ความเจ็บปวดจะไม่หายไปทั้งหมดแต่การยืนหยัดและการเผชิญหน้ากับความจริงทำให้มินตราและอาทิตย์เรียนรู้ถึงคุณค่าของความจริงใจความเข้มแข็งและความรักที่แท้จริงมินตราเริ่มปรับตัวกับชีวิตใหม่แม้รอยแผลใจจากการทรยศของอาทิตย์ยังคงลึกแต่เธอเริ่มเห็นความสำคัญของการรักตัวเองเธอเริ่มออกไปทำงานในสวนสมุนไพรของครอบครัวใกล้กับวัดแต่ไม่ใกล้เกินไปที่จะเจออาทิตย์หรือแม่ชีอารีทุกวันการได้สัมผัสกับธรรมชาติและดูแลต้นไม้ ทำให้หัวใจเธอสงบขึ้นเล็กน้อย อาทิตย์เองก็รู้สึกว่าการพยายามเข้าใกล้มินตราโดยไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเป็นเพียงการทำร้ายเธอมากขึ้นเขาเริ่มใช้เวลาอยู่กับตัวเองสะท้อนถึงความผิดพลาดความสัมพันธ์ต้องห้ามและความรู้สึกผิดที่กัดกินหัวใจการยอมรับว่าความรักกับแม่ชีอารีไม่สามารถอยู่คู่กับชีวิตครอบครัวได้ทำให้เขาเริ่มตระหนักถึงคุณค่าของความซื่อสัตย์แม่ชีอารีแม้จะยังรักอาทิตย์อยู่แต่ก็รู้สึกว่าตัวเองผิดศีลธรรมและทำลายชีวิตคนอื่นเธอเริ่มใช้เวลาอยู่กับงานสังคมและการช่วยเหลือชาวบ้านเธอพยายามชดเชยความผิดพลาดของตัวเองด้วยการทำความดีแม้ไม่สามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้แต่หัวใจของเธอเริ่มเรียนรู้ที่จะปล่อยวางในหมู่บ้านชาวบ้านเริ่มสังเกตถึงความเปลี่ยนแปลงในครอบครัวของมินตราและอาทิตย์มีคนลอบพูดลับหลังแต่ไม่กล้าเผชิญหน้าตรงๆมินตราเลือกที่จะไม่สนใจคำพูดเหล่านั้นเธอรู้ว่าการยอมรับความจริงและการสร้างชีวิตของตัวเองสำคัญกว่าความเห็นของคนอื่นช่วงเย็นมินตรามักเดินเล่นรอบวัดเพื่อทบทวนความคิดและสะท้อนความรู้สึกในใจการเดินเหล่านี้ทำให้เธอได้มองเห็นสิ่งเล็กๆรอบตัวความสงบของธรรมชาติแสงอาทิตย์ที่ลอดผ่านต้นไม้และเสียงน้ำไหลเบาๆทำให้หัวใจเธอสงบขึ้นแม้ความเจ็บปวดยังคงอยู่แต่เธอเริ่มเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างไม่พ่ายแพ้วันหนึ่งมินตราได้พบเด็กหญิงในหมู่บ้านที่ต้องการคำปรึกษาเด็กคนนั้นมีปัญหาครอบครัวและความรักที่ไม่สมหวังมินตราใช้ประสบการณ์ชีวิตของตัวเองเป็นคำสอนแนะนำให้เด็กเรียนรู้ที่จะรักตัวเองปล่อยวางและไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายจิตใจนั่นทำให้มินตรารู้สึกว่าแม้ชีวิตเธอเจ็บปวดแต่ก็สามารถนำความเจ็บนั้นมาสร้างคุณค่าให้กับคนอื่นได้อาทิตย์เริ่มสังเกตถึงความเข้มแข็งและความสง่างามของมินตราเขารู้สึกเสียใจแต่ก็ยอมรับว่าเขาไม่สามารถกลับไปแก้ไขความเสียหายทั้งหมดได้สิ่งที่เขาทำได้คือเรียนรู้จากความผิดพลาดและพยายามทำให้ตัวเองดีขึ้นแม้จะไม่ได้กลับไปเหมือนเดิมแต่ก็สามารถรักษาความสงบในใจได้บ้างแม่ชีอารีแม้จะอยู่ห่างจากทั้งสองคนแต่ความคิดถึงและความรักที่ไม่สมหวังยังคงอยู่ในใจของเธอเธอเลือกที่จะอยู่ในวัดทำงานเพื่อชาวบ้านและช่วยเหลือผู้คนแทนที่จะตามอาทิตย์ต่อไปการกระทำนี้ทำให้หัวใจของเธอสงบและลดความเจ็บปวดที่เกิดจากความรักต้องห้ามวันเวลาผ่านไปชีวิตเริ่มกลับมาเป็นปกติในรูปแบบของมันเองมินตราเติบโตขึ้นเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งและมีความสุขจากชีวิตที่เลือกเองอาทิตย์เรียนรู้บทเรียนสำคัญเกี่ยวกับความซื่อสัตย์และความรับผิดชอบต่อความรักและแม่ชีอารีเรียนรู้ที่จะปล่อยวางความรักต้องห้ามและใช้ชีวิตทำความดีแม้ความลับความทรยศและความเจ็บปวดยังคงเป็นส่วนหนึ่งของอดีตแต่ทุกคนต่างเรียนรู้ว่าชีวิตสามารถเดินต่อไปได้ด้วยความเข้มแข็งความซื่อสัตย์และการรักตัวเองมินตราเริ่มสร้างกิจวัตรประจำวันที่เข้มแข็งและเป็นระบบมากขึ้น เธอตื่นเช้าเพื่อออกกำลังกายเบาๆทำสมาธิและจดบันทึกความคิดความรู้สึกและเป้าหมายในชีวิตวันทั้งวันเต็มไปด้วยกิจกรรมเล็กๆที่ทำให้หัวใจสงบขึ้นเช่นดูแลสวนสมุนไพรจัดเตรียมอาหารสุขภาพให้ตัวเองและช่วยเหลือเพื่อนบ้านที่ต้องการความช่วยเหลืออาทิตย์เริ่มรับรู้ถึงระยะห่างระหว่างเขาและมินตราเขาพยายามปรับตัวแต่เข้าใจได้ว่าการพยายามเร่งรัดให้ทุกอย่างกลับเหมือนเดิมเป็นเรื่องยากและไม่เป็นธรรมต่อมินตราเขาเลือกที่จะอยู่ห่างและเฝ้าดูมินตราเติบโตด้วยความเคารพแม้ว่าจะยังมีความรักและความผิดหวังอยู่ในใจ แม่ชีอารีก็ใช้ชีวิตอยู่กับการทำงานสังคมและช่วยเหลือเด็กๆในหมู่บ้านเธอสอนพวกเขาเกี่ยวกับคุณธรรมความซื่อสัตย์และความสำคัญของการรักตัวเองเธอเริ่มเข้าใจว่าการยอมรับความผิดพลาดและเรียนรู้จากมันเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้หัวใจสงบและชีวิตไม่จมอยู่กับความเศร้าและความทรยศในช่วงเวลาหนึ่งมินตราได้เข้าร่วมกิจกรรมชุมชนและเริ่มทำงานอาสาสมัครเธอพบว่าการช่วยเหลือผู้อื่นทำให้ความเจ็บปวดในใจลดลงการเห็นรอยยิ้มของเด็กๆทำให้หัวใจเธออิ่มเอมและเธอเริ่มเข้าใจว่าแม้ชีวิตจะมีความเจ็บปวดแต่ก็ยังมีแสงสว่างที่สามารถหาได้จากการให้และการดูแลตัวเองอาทิตย์เห็นการเปลี่ยนแปลงนี้และรู้สึกชื่นชมในความเข้มแข็งของมินตราเขาเริ่มตระหนักว่าความรักไม่ใช่เพียงการครอบครองหรืออยู่ใกล้แต่คือการให้เกียรติและเคารพความเป็นตัวเองของอีกฝ่ายการเรียนรู้ที่จะปล่อยวางและยอมรับความจริงทำให้เขาเริ่มสงบใจและมีสติในการใช้ชีวิตมากขึ้นมินตรายังไม่ลืมเรื่องราวในอดีตแต่เธอเลือกที่จะไม่ให้มันกำหนดชีวิตทั้งหมดเธอเรียนรู้ที่จะยิ้มแม้ว่าจะเจ็บปวดข้างในการอยู่กับตัวเองอย่างสงบและการสร้างความสุขเล็กๆรอบตัวกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เธอยืนหยัดได้อย่างมั่นคงแม่ชีอารีเองก็เริ่มรู้สึกว่าสิ่งที่ทำไปนั้นไม่สามารถแก้ไขอดีตได้แต่สามารถทำให้ปัจจุบันและอนาคตดีขึ้นได้เธอเริ่มเข้าใจว่าความรักต้องห้ามไม่สามารถอยู่คู่กับชีวิตปกติและความศรัทธาของชาวบ้านได้การทำงานเพื่อผู้อื่นและการอยู่กับตัวเองอย่างสงบเป็นวิธีเดียวที่จะชดเชยความผิดและเยียวยาหัวใจวันเวลาผ่านไปสามปีต่อมามินตราเติบโตขึ้นเป็นผู้หญิงที่มีความมั่นคงมีอิสระและมีความสุขเธอสามารถยืนหยัดด้วยตัวเองอาทิตย์ก็เรียนรู้บทเรียนสำคัญเกี่ยวกับความซื่อสัตย์และความรับผิดชอบส่วนแม่ชีอารีใช้ชีวิตอย่างสงบและเต็มไปด้วยการให้และการทำความดีแม้ความลับความทรยศและความเจ็บปวดจะเป็นส่วนหนึ่งของอดีตแต่ทั้งสามคนต่างเรียนรู้ว่าชีวิตสามารถเดินต่อไปได้ด้วยความเข้มแข็งการยอมรับความจริงและการรักตัวเองมินตราเริ่มมองโลกด้วยสายตาใหม่เธอเรียนรู้ที่จะจับจังหวะชีวิตของตัวเองไม่เร่งร้อนและไม่จมอยู่กับความเจ็บปวดในอดีตทุกเช้าเธอออกไปเดินเล่นรอบหมู่บ้านสูดอากาศบริสุทธิ์สังเกตผู้คนและกิจกรรมรอบตัวการได้เห็นชีวิตที่ดำเนินไปอย่างเรียบง่ายทำให้หัวใจเธอสงบลงและเข้าใจว่าแม้โลกจะไม่สมบูรณ์แบบแต่ก็มีความสุขเล็กๆให้ค้นหาอยู่เสมอในระหว่างนั้นมินตราเริ่มจัดกิจกรรมเล็กๆในชุมชนเช่นสอนเด็กๆทำงานฝีมือหรือแบ่งปันความรู้เรื่องสมุนไพรที่เธอเรียนรู้จากครอบครัวเธอพบว่าการให้และการช่วยเหลือผู้อื่นไม่เพียงทำให้คนอื่นมีความสุขแต่ยังเป็นการเยียวยาหัวใจตัวเองด้วยเธอเริ่มมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนบ้านและเด็กๆมากขึ้นทำให้ชีวิตของเธอเต็มไปด้วยสีสันใหม่อาทิตย์เองเริ่มรู้สึกว่าการเข้าไปใกล้มินตราโดยไม่ให้พื้นที่เป็นการทำร้ายเธอเขาเริ่มใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้นทำงานให้เต็มที่และสะท้อนความผิดพลาดในอดีตเขาเรียนรู้ว่าความรักไม่ได้หมายความว่าจะครอบครองกันตลอดเวลาแต่คือการให้เกียรติและเคารพความเป็นตัวตนของอีกฝ่ายแม้ความรักนั้นยังอยู่แต่เขาเรียนรู้ที่จะปล่อยวางและให้อิสระกับมินตรา แม่ชีอารีก็ไม่สามารถกลับไปอยู่กับอาทิตย์ได้เหมือนเดิม แต่เธอเลือกใช้ชีวิตในวัดอย่างสงบทำงานเพื่อชุมชนและให้คำปรึกษาแก่ผู้คนที่ต้องการความช่วยเหลือเธอเริ่มเรียนรู้ที่จะปล่อยวางความรักต้องห้ามและยอมรับผลของการกระทำของตัวเอง การทำงานเพื่อผู้อื่นช่วยให้หัวใจเธอสงบและทำให้เธอเข้าใจว่าการชดเชยความผิดสามารถเกิดขึ้นได้ด้วยการทำความดี วันหนึ่งมินตราได้รับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังเผชิญกับปัญหาครอบครัวมาปรึกษาเด็กคนนั้นมีปัญหาเรื่องความรักและความไว้ใจมินตราเล่าเรื่องราวของตัวเองบ้างเพื่อให้เด็กได้เรียนรู้ว่าแม้ชีวิตจะเจ็บปวดแต่เราสามารถใช้ประสบการณ์นั้นเพื่อเติบโตและเข้มแข็งได้เด็กหญิงเริ่มมีรอยยิ้มและมินตราก็รู้สึกถึงความสุขที่ไม่เคยมีมาก่อน เวลาเริ่มผ่านไปมินตราและอาทิตย์เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันในพื้นที่ที่เหมาะสมแม้จะไม่เหมือนเดิมแต่พวกเขาเรียนรู้ที่จะเคารพตัวเองและกันและกันอาทิตย์เข้าใจว่าการรักใครบางคนไม่ได้หมายความว่าจะครอบครองแต่คือการสนับสนุนให้เขาหรือเธอมีความสุขและเติบโตได้ แม่เชียรีก็มีชีวิตที่สงบขึ้นเธอยังรักอาทิตย์อยู่ลึกๆแต่เธอเลือกที่จะทำสิ่งที่ถูกต้องและช่วยเหลือผู้อื่นความเจ็บปวดจากความรักต้องห้ามกลายเป็นบทเรียนสำคัญทำให้เธอเข้าใจคุณค่าของความศรัทธาความซื่อสัตย์และการยอมรับความจริงหมู่บ้านเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวมินตราและแม่เชียรีทุกคนรู้ว่าแม้ความลับและความทรยศจะเกิดขึ้นแต่ชีวิตยังคงดำเนินต่อไปได้ด้วยความเข้มแข็งการให้อภัยการปล่อยวางและการสร้างชีวิตของตัวเองทำให้หัวใจไม่พังทลาย มินตราเริ่มมองอนาคตด้วยความหวังแม้ว่าความเจ็บปวดในอดีตยังคงอยู่แต่เธอเข้าใจแล้วว่าชีวิตคือการเรียนรู้การรักษาความเข้มแข็งในใจและการเลือกทางเดินที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองมินตราเริ่มตระหนักชัดเจนขึ้นว่าการยอมรับอดีตและการสร้างชีวิตใหม่เป็นหนทางเดียวที่จะก้าวผ่านความเจ็บปวดเธอเริ่มวางแผนชีวิตระยะยาวเริ่มเรียนรู้ทักษะใหม่ๆเช่นการทำสมุนไพรเพื่อสุขภาพและการจัดสวนเพื่อสร้างรายได้เล็กๆให้ตัวเองการได้ทำสิ่งเหล่านี้ทำให้เธอมีเป้าหมายมีความภูมิใจและรู้สึกว่าชีวิตยังมีค่าแม้ความรักที่เคยหวานชื่นจะกลายเป็นบาดแผล อาทิตย์เริ่มสังเกตความเปลี่ยนแปลงของมินตราอย่างละเอียดเขาเห็นเธอเข้มแข็งและมีความสุขจากสิ่งที่ตัวเองทำและเริ่มเข้าใจว่าความรักไม่ได้หมายถึงการครอบครองแต่คือการสนับสนุนให้คนที่เรารักเติบโตมันทำให้เขาเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆเขาเริ่มปรับทัศนคติตั้งใจทำงานและพยายามให้ความเคารพต่อพื้นที่ส่วนตัวของมินตรามากขึ้นแม่ชีอารีเองก็ยังคงอยู่ในวัดแต่หัวใจของเธอสงบขึ้นเธอเริ่มทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นและเข้าใจว่าความรักต้องห้ามอาจทำลายชีวิตและศรัทธาของคนอื่นได้เธอหันมาทุ่มเทเวลาให้กับงานสังคมช่วยเหลือเด็กและผู้สูงอายุในหมู่บ้านการทำความดีและการให้คำปรึกษาผู้คนช่วยเยียวยาใจตัวเองเธอเริ่มเรียนรู้ที่จะปล่อยวางอดีตแม้ว่าบางครั้งความคิดถึงจะย้อนกลับมาแต่เธอสามารถยืนหยัดได้วันหนึ่งมินตราได้รับเด็กผู้ชายคนหนึ่งมาขอคำปรึกษาเด็กคนนั้นมีปัญหาเรื่องครอบครัวและความไว้วางใจมินตราใช้เรื่องราวชีวิตของตัวเองเล่าให้เด็กฟังเพื่อให้เด็กเข้าใจว่าความเจ็บปวดสามารถเปลี่ยนเป็นบทเรียนและความเข้มแข็งได้เด็กเริ่มเรียนรู้และยิ้มได้อีกครั้งมินตรารู้สึกว่าการช่วยเหลือผู้อื่นทำให้ความเจ็บปวดของตัวเองมีคุณค่า ชีวิตในหมู่บ้านเริ่มสงบลงแต่เรื่องราวในอดีตก็ยังคงเป็นบทเรียนสำคัญมินตราเรียนรู้ที่จะมีความสุขแม้ไม่มีอาทิตย์อยู่ข้างๆเธอเริ่มพบความสงบและอิสระภายในใจการทำงานเพื่อผู้อื่นและรักตัวเองช่วยให้เธอเติบโตเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งและมีสติอาทิตย์เริ่มยอมรับความจริงว่าเขาไม่สามารถกลับไปแก้ไขอดีตได้สิ่งที่ทำได้คือเรียนรู้และปรับปรุงตัวเองเขาเริ่มทำงานให้เต็มที่ดูแลตัวเองและพยายามเป็นคนดีขึ้นแม้จะไม่สามารถครอบครองหัวใจมินตราได้ทั้งหมดแม่ชีอารีเริ่มเข้าใจว่าความรักที่แท้จริงคือการปล่อยวางและทำสิ่งที่ถูกต้องการให้ความช่วยเหลือและคำปรึกษาผู้อื่นทำให้หัวใจเธอสงบลงเธอเรียนรู้ที่จะอยู่กับอดีตโดยไม่ถูกมันทำร้ายและยังคงทำหน้าที่ของตัวเองในวัดอย่างเต็มใจ หมู่บ้านเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงในครอบครัวของมินตราและอาทิตย์ทุกคนรู้แล้วว่าชีวิตไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบเพื่อให้มีความสุขการเรียนรู้ที่จะให้อภัยปล่อยวางและสร้างชีวิตใหม่ด้วยตัวเองคือสิ่งที่สำคัญที่สุดมินตราเดินบนเส้นทางชีวิตใหม่ด้วยความมั่นคงแม้ว่าความทรงจำในอดีตยังอยู่แต่เธอเรียนรู้ที่จะใช้ความทรงจำเหล่านั้นเป็นแรงผลักดันในการเติบโตเธอเริ่มยิ้มได้อย่างจริงใจมีความสุขจากการใช้ชีวิตของตัวเองและสามารถยืนหยัดได้แม้จะต้องเผชิญความท้าทายในอนาคตเวลาผ่านไปหลายเดือนมินตราเริ่มเข้าใจชัดเจนว่าชีวิตไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบเพื่อมีความสุขเธอเริ่มสร้างกิจวัตรประจำวันที่เต็มไปด้วยความสงบและความตั้งใจเธอตื่นเช้าทำสมาธิดูแลสวนสมุนไพรเตรียมอาหารเพื่อสุขภาพและวางแผนเรื่องการทำงานอาสาสมัครในชุมชนทุกกิจกรรมเหล่านี้ทำให้หัวใจเธอสงบและรู้สึกว่าชีวิตมีค่าแม้ความเจ็บปวดจากอดีตยังคงอยู่อาทิตย์สังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงนี้และเริ่มตระหนักว่าความรักไม่ได้หมายถึงการครอบครองแต่คือการเคารพและสนับสนุนอีกฝ่ายให้เติบโตเขาเริ่มปรับตัวเองลดความพยายามที่จะเข้าไปแก้ไขทุกสิ่งเขาเรียนรู้ที่จะยอมรับผลลัพธ์ของความผิดพลาดและทำงานให้เต็มที่เพื่อพัฒนาตัวเองแม้จะยังรักมินตราอยู่แต่เขาเลือกที่จะเคารพพื้นที่และความเข้มแข็งของเธอแม่ชีอารีก็เริ่มเข้าใจว่าความรักที่ผิดศีลธรรมทำให้เกิดความเจ็บปวดแก่ทุกคนการอยู่ใกล้อาทิตย์ไม่สามารถแก้ไขอดีตได้แต่การทำความดีและช่วยเหลือผู้คนสามารถทำให้ชีวิตมีค่าเธอเริ่มทุ่มเทเวลาให้กับเด็กๆในวัดและชาวบ้านที่ต้องการความช่วยเหลือการให้คำปรึกษาและทำงานอาสาเป็นสิ่งที่ทำให้หัวใจเธอสงบและทำให้เธอสามารถปล่อยวางความรักต้องห้ามได้ในชุมชนมินตราเริ่มมีบทบาทสำคัญเธอช่วยเด็กๆผู้สูงอายุและผู้หญิงที่เผชิญกับปัญหาเรื่องครอบครัวและความรักไม่สมหวังเธอใช้ประสบการณ์ชีวิตของตัวเองเป็นบทเรียนให้คนอื่นเรียนรู้แม้จะเจ็บปวดแต่เธอสามารถเปลี่ยนความเจ็บนั้นให้เป็นแรงบันดาลใจและความเข้มแข็งวันหนึ่งมินตราได้รับเด็กหญิงคนหนึ่งที่เผชิญปัญหาความรักไม่สมหวังมาปรึกษาเธอเล่าเรื่องราวชีวิตตัวเองบอกเด็กว่าความเจ็บปวดสามารถเป็นบทเรียนและทำให้เราเข้มแข็งขึ้นได้เด็กหญิงฟังด้วยความตั้งใจและเริ่มมีรอยยิ้มมินตราเองก็รู้สึกว่าการแบ่งปันความเจ็บปวดทำให้หัวใจเธอสงบและเติมเต็มอาทิตย์เองเริ่มเข้าใจบทเรียนสำคัญของชีวิตเขาเรียนรู้ที่จะอยู่ด้วยตัวเองฝึกความรับผิดชอบและสร้างคุณค่าให้กับชีวิตแม้ไม่ได้ครอบครองหัวใจมินตราเต็มที่เขาเริ่มสงบใจและเห็นความสำคัญของการยอมรับความจริง แม่ชีอารีเรียนรู้ที่จะปล่อยวางอดีตแม้ว่าจะยังรักอาทิตย์อยู่ลึกๆแต่เธอเลือกที่จะทำสิ่งที่ถูกต้องและมีประโยชน์ต่อผู้อื่นการสอนเด็กและช่วยเหลือชุมชนทำให้หัวใจเธอสงบลงและเริ่มเข้าใจว่าความรักแท้คือการให้และการยอมรับความจริงหมู่บ้านเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงทุกคนรู้แล้วว่าชีวิตไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบเพื่อมีความสุขความเข้มแข็งการให้อภัยและการสร้างชีวิตของตัวเองเป็นสิ่งสำคัญที่สุดมินตราเริ่มมีความสุขและสงบใจเธอเรียนรู้ที่จะยิ้มแม้จะเจ็บปวดเวลาผ่านไปหลายปีมินตราเติบโตเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งมีความสุขจากชีวิตที่เลือกเองอาทิตย์เรียนรู้บทเรียนสำคัญเกี่ยวกับความซื่อสัตย์และการรับผิดชอบส่วนแม่ชีอารีใช้ชีวิตในวัดอย่างสงบและทำความดีเพื่อผู้อื่นแม้ความลับความทรยศและความเจ็บปวดจะยังอยู่ในอดีตแต่ทั้งสามคนต่างเรียนรู้ว่าชีวิตสามารถเดินต่อไปได้ด้วยความเข้มแข็งการยอมรับความจริงและการรักตัวเองเวลาผ่านไปหลายปีมินตราได้เรียนรู้ที่จะรักตัวเองและใช้ชีวิตด้วยความเข้มแข็งเธอไม่ได้ลืมความเจ็บปวดจากอดีตแต่เธอเรียนรู้ที่จะปล่อยวางไม่ยอมให้ความทรยศและความลับจากอดีตมาทำลายชีวิตของเธออีกต่อไปทุกเช้าเธอตื่นขึ้นมาพร้อมรอยยิ้มและกำหนดใจทำสิ่งเล็กๆเพื่อสร้างความสุขให้ตัวเองและผู้อื่นเธอเริ่มจัดกิจกรรมในชุมชนช่วยเหลือเด็กๆผู้สูงอายุและผู้หญิงที่กำลังเผชิญปัญหาความรักไม่สมหวังเธอใช้ประสบการณ์ชีวิตของตัวเองเป็นบทเรียนให้กับคนอื่นแนะนำให้พวกเขาเรียนรู้ที่จะรักตัวเองปล่อยวางและไม่ยอมให้ใครทำร้ายหัวใจ อาทิตย์ก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างช้าๆเขาเริ่มเข้าใจความผิดพลาดของตัวเองและเรียนรู้ที่จะเคารพพื้นที่ส่วนตัวของมินตราแม้ว่าความรักต่อเธอจะยังอยู่แต่เขาเริ่มเข้าใจว่าความรักไม่ได้หมายถึงการครอบครองแต่คือการสนับสนุนให้เธอเติบโตและมีความสุขเขาใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้นทำงานให้เต็มที่และพยายามเป็นคนดีขึ้นเพื่อแก้ไขตัวเองทั้งยังเริ่มเข้าใจว่าการให้อิสระแก่คนที่รักเป็นสิ่งสำคัญกว่าการพยายามควบคุมหรือกลับไปเหมือนเดิมแม่ชีอารีก็ใช้ชีวิตอย่างสงบในวัดแม้ว่าจะยังรักอาทิตย์อยู่ลึกๆแต่หัวใจของเธอสงบขึ้นเมื่อได้ทำงานเพื่อผู้อื่นสอนเด็กๆให้รู้จักคุณธรรมความซื่อสัตย์และความสำคัญของการรักตัวเองเธอเริ่มเข้าใจว่าความรักต้องห้ามไม่สามารถอยู่คู่กับความสงบและศรัทธาได้การทำความดีช่วยให้เธอเยียวยาใจตัวเองและปล่อยวางอดีตในหมู่บ้านผู้คนเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงทุกคนรู้แล้วว่าชีวิตไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบเพื่อมีความสุขมินตราเป็นตัวอย่างของความเข้มแข็งการให้อภัยและการเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยตัวเองแม้จะเคยเจ็บปวดและถูกทรยศแต่เธอก็สามารถสร้างความสุขและความสงบให้หัวใจตัวเองได้วันหนึ่งมินตราเดินเล่นรอบสวนสมุนไพรของตัวเองเห็นเด็กๆที่เธอช่วยสอนกำลังหัวเราะและสนุกสนานเธอรู้สึกอบอุ่นในใจและเข้าใจว่าแม้ชีวิตจะเต็มไปด้วยรอยแผลแต่ความสุขเล็กๆรอบตัวสามารถเยียวยาได้อาทิตย์เดินมาหาเธอด้วยรอยยิ้มเรียบง่ายเขาไม่ได้ขอให้กลับไปเหมือนเดิมแต่เพียงแค่แสดงความเคารพและยอมรับความเข้มแข็งของมินตราทั้งสองยืนอยู่ด้วยกันในความสงบโดยไม่จำเป็นต้องมีความรักแบบเดิมแม่ชีอารีมองจากระเบียงวัดเห็นทั้งสองคนเติบโตและเรียนรู้จากความเจ็บปวดเธอรู้สึกใจสงบและมีความสุขที่ได้เห็นทุกคนเดินหน้าต่อไปแม้ความรักต้องห้ามจะเป็นความทรงจำที่เจ็บปวดแต่บทเรียนจากมันทำให้หัวใจทุกคนแข็งแรงขึ้น มินตราเรียนรู้ว่าชีวิตไม่ได้เกี่ยวกับความสมบูรณ์แบบหรือความรักที่สมหวังเสมอไปแต่เกี่ยวกับการยืนหยัดความเข้มแข็งการให้อภัย และการสร้างชีวิตของตัวเองแม้ความทรงจำเก่าจะเจ็บปวดแต่เธอก็ไม่ยอมให้มันทำลายชีวิตอีกต่อไป อาทิตย์และแม่ชีอารีต่างเรียนรู้บทเรียนสำคัญของชีวิตเช่นกันความรักที่แท้จริงคือการให้เกียรติและเคารพความเป็นตัวตนของอีกฝ่ายการทำความดีและการเรียนรู้จากความผิดพลาดทำให้ชีวิตสงบขึ้นแม้ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมแต่ทุกคนต่างยอมรับความจริงและเติบโตขึ้นจากมัน สุดท้ายหมู่บ้านเต็มไปด้วยชีวิตที่ดำเนินไปตามวิถีของตัวเองมินตราเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งและมีความสุขจากชีวิตที่เธอเลือกอาทิตย์เรียนรู้ที่จะรักด้วยความเคารพและความรับผิดชอบ และแม่ชีอารีใช้ชีวิตทำความดีเพื่อเยียวยาใจตัวเองทุกคนได้เรียนรู้ว่าความลับและความเจ็บปวดอาจทำให้ล่มสลายแต่ความเข้มแข็งการให้อภัยและการรักตัวเองคือสิ่งที่จะทำให้ชีวิตเดินต่อไปได้อย่างสงบและมั่นคง เรื่องราวจบลงด้วยความสงบความเข้มแข็งและบทเรียนสำคัญที่ทุกคนจะจดจำไปตลอดชีวิต